ครับคลิปนี้ก็เป็นตอนที่สอง ของค่ายปักมีอะไรบ้างภายในค่ายฉายาอะไรชื่ออะไรและมีอะไรบ้าง ซึ่งตอนที่แล้วบรรยายไว้ไม่หมดต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงครับ คลิปนี้ลองตามไปดูด้วยครับว่ามีอะไรบ้างภายในค่ายปักธงชัยตอนที่สอง ครับก็กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าเจ็ดศูนย์ครับ กองร้อยสุดท้ายของค่ายปักครับเนี่ยเป็นที่หน่วยรบครับฉายาเขาก็คือมหาราชดำครับ เก้าเจ็ดศูนย์มหาราชดำครับผม ครับผม ลำดับต่อไปก็ สามกองร้อยหมวดทหารพรานหญิงเก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสาม หน่วยนี้ก็ไว้สำหรับปฏิบัติจิตวิทยาทางทหารครับผมเป็นเป็นผู้หญิงครับ ลำดับต่อไปก็แผนกสงครามทุ่นระเบิด หน่วยงานนี้ก็มีสอนให้ทหารพรานรู้จักคำว่าระเบิดคืออะไรแสวงเครื่องคืออะไรยุทธวิธีนี้เอาไว้ใช้ในยามรบครับผมแผนกสงครามทุ่นระเบิด ที่ทำการยุทธวิธีร่วมหนึ่งสองหรือฐานพรานเขาเรียกว่าทกยร่วมหนึ่งสองไว้สำหรับประชุมวางแผนออกรบสำหรับเจ้านายโดยตรงของค่ายปักธงไทยธงชัยครับผม เนี่ยทกยร่วมหนึ่งสองครับ ลำดับต่อไปก็ชุดปฏิบัติการฮันเล่ชุดนี้อ่าเป็นชุดที่สำหรับไว้ติดตามอารักขาบุคคลสำคัญที่มาในค่ายและเจ้านายภายในค่าย คือชุดฮันเล่ครับมีหัวกะทิเก่งๆดังนั้นเลยครับผม ลำดับต่อไปก็ตอนพยาบาลครับอยู่ในค่ายไว้รักษาคนเจ็บป่วยยามเจ็บป่วยของทหารพรานค่ายปักธงชัยครับผม ลำดับต่อไปก็ฐานยิงสนับสนุนฐานยิงสนับสนุนนี่จะมีอาวุธหนักไว้คอยช่วยเหลือทหารพรานยามรบครับผม ลำดับต่อไปก็ส่วนการฝึกและศึกษาไว้สำหรับ เรียนรู้เรื่องต่างๆครับผมของค่ายปักธงชัย และหน่วยนี้ครับสำคัญมากหน่วยเฉพาะกิจ แปดสิบหรือชกแปดสิบไว้สำหรับปราบขุนสาโดยตรงนะเอ่ยชื่อนี้มานะขุนสาหนาวครับผมหน่วยเฉพาะกิจแปดสิบหรือชกแปดสิบครับดังมากครับของค่ายปักธงชัยหน่วยนี้ หน่วยงานนี้ถือว่าถือว่าประสบความสำเร็จดีที่สุดของค่ายปักธงชัยครับ ครับคลิปนี้กราบขอบพระคุณมากครับ ไว้ค่อยติดตามกันใหม่ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ